สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ฝนกระตกเนาะเดี๋ยวเฮากะสิพากันมาเบิ่งว่าทีมงานเฮาอยู่กันในใด ตอนนี้ฝนตกแล้วนะเดี๋ยวเฮากะสิพาออกไปเบิ่งเนาะอยู่ข้างนอกว่าทุกๆคนอยู่กันในใดแต่ตอนนี้เดี๋ยวเฮาหาคันจองก่อนนะเพราะว่าบ่ถ้าบ่มีคันจองนี่ออกบ่ได้เนี่ยนี่ฝนตกแห้งนี่เนาะ หากระจองก่อนหากระจองก่อน ไอ้พ่อแม่พี่น้องบ้านนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะว่าทีมงานเฮาอยู่กันในใดแน่ป้าฝนตกแห้งเลยมื้อนี้ มาเบิ่งกันเลยมาเบิ่งกันเลย อยู่กันในใดมื้อนี้ยาย อ้าวอยู่กันในใดพบแล้วบ่ ไปหาลบติไปหาลบผ่าลบฝนติมองได้อยู่ดีๆงามๆก็ไปอยู่ติ ป้าทางนี้คือเฮ็ดในนี่บาทนี่ ไปไปกลางเรียบร้อยโอ้เอ้าคือเฮ็ดในนั้นมื้อนี้ไผอยู่ในหัน ฮะ ป้าพากันเข้าหันคือบ่ไปหาอยู่ข้างใน โอ้เฮ็ดไปแล้วบาทนี่ พูนเขาหันก็มีบาทนี่ เอาเอาดีๆเด้อบ่มีช่องหายใจเด้อ ป้าเฮ็ดได้บาทนี่ เฮ็ดได้ทางนี้เฮ็ดได้ยาย
โอ้ยเปียก
เป็นอะไร
มันเปียก
โอ้ยเฮ็ดไปแล้วเนาะบาทนี่ทางนี้คือเขานี้บาทนี่ ป้าทางนี้เขานี้เลย <laughs> เฮ็ดไปแล้วบาทนี่ เออลบอยู่ที่นี่แล้วพระเจ้าอยู่ที่นี่เป็นจะไดหั่นนอนอยู่ทางนั้น
นอนบ้าบออะไร
ฮะ
ฝนตกจะก็นอนอ่ะ
อันนี้เป็นช่วงพักเที่ยงนะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้พากันออกเฮ็ดงานเนาะช่วงพักเที่ยงก็พากันนั้น มาลบฝุ่นนี่ฝุ่นตกก่อนนี่ป้า เอาแต่สินอนบาดนี่
ไหนไม่ออกแล้ว
โอ้ป้าเป้าจะคือนอนในนี่บาดนี่ ฮะ เป็นได้ยาย
มันเปียก
โอ้ฝนตกแห้งอะไร ฝนตกแห้งอะไรเนาะ ป้า นี่แหละนะพี่น้องเวลาฝนตกคนที่นี่เขาจะอยู่แบบลำบากแห้งเนาะ ลำบากสุดๆเลยทำมือได้เดทเนี่ยก็ดีอย่าง
ตอนตอนตอนเที่ยงเขายังไม่มาเลย
อ่านทำไมไม่กลับบ้านวันนี้ในโชคไม่ดีเห็นไหมบอกแล้วปกตินั่นกลับกลับเมื่อวานกลับ
วันนี้ไม่กลับ
ถ้ากลับวันนี้ก็นอนอยู่บ้านแล้วยายเอ้ย ระวังนะไฟฟ้าช็อตนะถอดยังปลั๊กไฟอ่ะ
ยังเลย
อ้าวทำไมไม่ถอด
ทีนี้
อันนี้ถอดยังนี่เว้ยถอดเลยแม่เดี๋ยวว้าวพัดลมขึ้นมาถอด <laughs> โอ้ยเห็ดไปแล้ววันนี้ไฟฟ้าจะช็อตนะฮ่าเอ้ยตายเลยดินี่
บอกให้พ่อเป็ด แข่งกันไหม
<laughs> เอ้าแต่สิเห็ดบาทนี่
ไปถอดแน่เอา
โอ้ยเห็ดไปแล้วพุ่นนั่งอยู่ มันช็อตนั่นตีไม่เมื่อแท่นี่อย่าหาเห็ดอย่าหาเห็ดไปถอดดีกว่า ตอนนี้เขาก็ถอดปลั๊กไฟออกแล้วนะสองตัวเลยถ้าบ่ถอดนี่อันตรายนะพี่น้องเขาอย่าไปเชื่อใจไพ่นะ ไพ่มันบ่เป็นพี่น้องเขานะ ถ้าโดนดูดขึ้นมานี่แก้ตัวบ่ได้เลยนะนี่อันตรายนี่ หน้าผลนี่อันตรายนี่ แต่พวกนี้บางทีเขาบอกเข้าใจเนาะเขาก็จะคิดว่ามันบ่ช็อตโอ้ที่จริงอย่าเด้อถ้ามันช็อตขึ้นมาบ่มีคำว่าแก้ตัว ตุ้ยกันหมด สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สำนี้นะพี่น้องเบิ่งเนาะฝนตกมันนี่แห้งอีหลีเมื่อคืนนี้ก็เบิดขึ้นจบกันไว้สำนี้เด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อ